สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ฮักแพงสุมังสุแจค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลิลลี่ Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาเบิงบรรยากาศทั้งบ้านแม่ดองค่ะสิพาไปชมสวนถั่วดินบ้านแม่ดองบ้าน เอสองคอนตำบล สองคอนอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะพี่น้องบริเวณนี้สิเป็นน้ำโขง เวลาน้ำท่วมเนี่ยสิท่วมเบิด บริเวณป่านี่คือน้ำโขงนะคะ เป็นเกาะเป็นดอน แต่ว่า น้ำโขงสิน้ำสิไปไหลอยู่ช่องแคบพุ่นเนาะค่ะ
ค่ะเทิงถ่ายเทิงย่างค่ะ ภาพก็สั้นๆแน่ค่ะเพราะว่าแดดร้อนแห้งค่ะ พี่น้อง
โอ้ในถั่วดิน ในถั่วดิน ข้อยว่าเขา <laughs> นี่มันใกล้ๆนะแม่นเขา ของ อันใดดอนกลางอันนั้นบ่ดอนกลาง
อันใดดอนกลาง
เนี่ยดอนกลางเลยพี่น้อง นั่นฝั่งลาวเนาะ
เออหันฝั่งลาว
นี่คือน้ำโขงค่ะพี่น้อง แม่น้ำโขง
ลงไป
อยู่ฝั่งโขงบ้านสงคร ค่ะนี่คือสวนแม่ดอง สวนไหนหมักถั่วลิสงแม่ดองเด้อค่ะนี่
โอ้มันแก้วอยู่
นั่นก็อยู่มันอันนั้นมันแก้ว
ไกลๆ เด็บมันก็ปลูกแล้วว่างหันนี่ปลูกลงมองหัวล้อมไว้แม่นเบิดอ่ะ เศร้าเขาเศร้าปลูกเขาเมื่อยเขาป่ะ
ไผมาปลูกอันนี้เล็กหน่อย
ฮะ พวกคอยนี่แหละปลูก ไอ้ยางลงไปเบิ่งโลดเขาไปเบิ่งก็ได้เจ้าค่ะ
หำไปอยู่โฮมเด้อ
เออไปเบิ่งไปรอเบิ่งโลด
หำไปอยู่โฮมเด้อมันสิไข่เด้อบายบายก่อนบายบายก่อน
บ๊ายบายยาเลยบ๊ายบาย
จงจูบ <laughs> ค่ะนี่คือสวนหมกทั่วดิน พุ่นนะพุ่นนะ มีเหือหาปลาน้ำ กับพี่น้อง เออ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 พุ่นนะ ค่ะบรรยากาศดี ปาด ค่ะนี่คือสวนถั่วดินของแม่ดองค่ะ อันนั้นก็คือมันแก้วค่ะ มันแก้วที่นี่เคยเอามาตอนเมื่อฝากพี่น้อง ทางบ้านเฮาเนาะค่ะ คือ เป็นวิวเป็นบรรยากาศ ค่ะ นั่นคือเสียงน้ำไหล น้ำไหลเพราะว่ามันเป็นช่องแคบเนาะ เป็นจุดบ้องแคบที่สุดของน้ำโขงค่ะ ก็สิมีเสียงน้ำไหลลงไปทางพื้นค่ะ ที่เห็น เฮาสิบ่เห็นฮอยน้ำไหลเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นมีเสียงคลื่นที่อยู่ด้านล่างของน้ำโขงค่ะ เบิ่งแน่พุ้นนะ มันก็สิไหล ไหลลงไปพุ้น ไปทางสามพันโบก แดดจัดค่ะ ถ้ามาตอนแลงๆ นี่ก็สิสวยค่ะ กากากาค่ะ โอ้ย อยากกินนึ่งยอดมันแกวเด้ เอายอดมันแกวมากินเถอะค่ะ แดดจัดมากค่ะ ว้าย ขึ้นฮอดบ่ ไหวบ่ ไหวบ่ <laughs> อ้าย เจ็บขา <laughs> เพิ่นน่ะ โอ้ย มันคักเด้แม่ดองข่อย เพิ่นน่ะ สวนถั่วดินเพิ่น ฮ้าย ฮ้าย พี่น้องเอ้ย อึบ อึบ ว้าย อึบ อึบ อึบ
ปลูกเข้าไปลกกลางๆ พุ้นก็ได้
ดอกดอกกกหนึ่งเด้ จบอยู่ไดนายหมองใหญ่ มันหักบ่ดก
บ่ ปีกายดก ดกถั่วดินค่ะ นั่นเด้
นี่พี่น้อง นายหมองใหญ่หนึ่ง แน่นี่ พี่น้อง ยังบ่ทันได้แก่ ขนาดยังบ่ทันแก่เต็มที่ได้นี่ ลูกมันใหญ่เลย
อีกประมาณเดือนหนึ่ง
เออ
ลงมาที่ยามปวด
เดี๋ยวสิมาอยู่
เออ เดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งเนาะ
เออ
เดี๋ยวสิมาขวัดซอย
วันที่
พุ้นน่ะพี่น้อง นี่คือสวนแม่ดอง ลาวว่าให้มาถ่าย ลาวว่า เอาไปถ่ายทางกลาง ลาวว่า อ่ะ ค่ะ บัดยามไปขวัดถั่วนี่ นำดกถั่วนี่ ข้อยสิมา คันอยู่ดีมีแฮงเด้ นี่คือสวนข้าวโพด
ค่ะ บรรยากาศสวนถั่วดินของแม่ดองนะคะ พี่น้องที่เห็นนี่ แม่นเบิดค่ะพี่น้อง ค่ะ พาเบิ่งพาชมค่ะ